สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือด้านหลังของพญาครุฑค่ะ และพญาครุฑองค์นี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ไหนล่ะคะ ตั้งอยู่ที่วัดประยงค์กิตติวนารามค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณช่วงชายแดนระหว่างกรุงเทพกับปทุมธานีนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราถ่ายจากข้างในออกไปข้างนอกนะคะ ด้านในเนี่ยเราจะพบกับพระประธานนะคะ ประดิษฐานอยู่ มีชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรทรงเครื่องค่ะ ซึ่งมีองค์ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วพระอุโบสถเนี่ยเป็นสีขาว เดี๋ยวเราจะมีภาพอุโบสถให้เห็นนะคะ วัดประยงค์กิตติวนารามนะคะ นามเดิมเนี่ยเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อเพชร อยู่คลอง12หนองจอกค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราถ่ายเจาะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ องค์ใหญ่มากๆเลย อยากให้เพื่อนๆแวะไปชมด้วยตัวเองนะคะ ถ้ามีโอกาส ส่วนตรงนี้นะคะเป็นภาพด้านหน้าค่ะ ถ่ายก่อนที่จะเข้าไปในตัวอุโบสถนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ สีขาว มีชื่อว่าหลวงพ่อสัมฤทธิ์ผลค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปขอพรได้นะคะ เพื่อจะสัมฤทธิ์ผลดังเช่นชื่อของหลวงพ่อนะคะ จุดนี้เราวนเข้ามาดูด้านในกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และด้านข้างของ รอบๆอุโบสถนะคะ จะมี ลงอักขระไว้รอบด้านเลยค่ะ ที่บริเวณกำแพง ซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นได้มากนักนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นด้านบริเวณฐานของพระศรีอริยเมตไตรค่ะ วัดเนี่ยอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ด้านนอกก็จะมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่กลางแจ้งเลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าองค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นวัดที่ต้องเรียกว่า เป็นวัดที่มีองค์พระหรือ รูปปั้นที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจ สำหรับการเห็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็มีการวาง เขาเรียกว่าวางเลเยอร์ได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ อย่างดูอันนี้นะคะ ก็คือเมื่อสักครู่ก็คือเราเข้าไปในอุโบสถหลังนี้ แล้วก็ดูเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามีความสวยงามมาก แล้วก็ไม่มีอะไรมาบดบังทัศนียภาพเลยค่ะ จุดนี้เนี่ยเรามองเห็นทั้งพญาครุฑแล้วก็ทั้งอุโบสถเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะไปนะคะ วัดประยงค์กิตติวนาราม ที่หนองจอกค่ะ วัดสวยๆยังมีให้ชมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆติดตามเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัด แล้วก็ YouTube ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดไปเรื่อยๆ เราก็เดินทางไปวัดร่วมกันนะคะ ส่วนองค์นี้ก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรค่ะ สังเกตไหมคะ แต่ละองค์นี้มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ก่อนจากไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่วัดหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ